สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องของ ลูกน้องลำบากเพราะหัวหน้าไม่ตัดสินใจ นะครับ บ่อยครั้งเลยนะฮะที่เราจะพบว่าหัวหน้าเนี่ยไม่ค่อยตัดสินใจ คำว่าไม่ตัดสินใจเราดูได้เยอะแยะมากมายไก่กอง อย่างยกตัวอย่างนะฮะ เช่นจะมี ลูกค้าเนี่ยนะฮะคือ สมัครหลักสูตร มาเรียนหลักสูตร Public เนี่ยฮะมาเรียนร่วมกับคนอื่นเนี่ยหลักสูตร Public เนี่ย นะครับมาเรียนร่วมกับคนอื่น สมัครมาล่วงหน้าก่อนวันจะอบรมเนี่ยเป็นเดือนแล้ว นะครับ ก็ปรากฏว่า พนักงานเราก็ติดตามไป เขาก็จะบอกว่า อยู่ระหว่างการอนุมัติเราก็เข้าใจไม่มีปัญหา แต่คุณเชื่อไหมว่า เขา คนที่เราประสานงานด้วยลูกน้องเราประสานงานด้วยเนี่ยเขาจะบอกว่าโอเค ตอนนี้ ยังไม่อนุมัติมาเลยค่ะ แต่เป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนอยู่แล้วก็ยังไม่อนุมัติมาเลย จน1วันล่วงหน้าก็ยังไม่อนุมัติอีก ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนอยู่แล้ว เอ๊ะตกลงมันงงนะเป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนแต่ไม่อนุมัติสักทีหนึ่งเดือนหนึ่งยังไม่จบเลย ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนาะการตัดสินใจของมนุษย์เนี่ยมันถึงได้ยากเย็น ทั้งที่หนึ่งมันเป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนอยู่แล้วแต่ ก็ไม่อนุมัติ ทีนี้พออนุมัติทีหนึ่งก็เลยวันไปแล้ว ก็ต้องไปรออีกรอบหนึ่งก็ต้องรออีกประมาณเดือนหนึ่งถึงจะจัด นะครับหลักสูตรพวกนี้มันจัดประมาณเดือนละครั้ง เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไง หมายความว่าเงินที่คุณเสียเนี่ยมันเสียเท่ากันอยู่แล้วแต่พนักงานได้เรียนรู้และนำมาใช้งานได้ช้าไปประมาณ1เดือน มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากหัวหน้านะครับถ้าหัวหน้าทำงานอย่างเงี้ยไม่ตัดสินใจ ไอ้คนที่เป็นลูกน้องทำหน้าที่ประสานงานเนี่ยมันก็จะเหนื่อยเพราะมันไม่จบไม่สิ้น นะครับการอนุมัติมันไม่ได้ยากแต่มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ นะครับโดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องเงินเยอะๆโครงการใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทุกคนครับศึกษาให้ดีแล้วจบ เราต้องเป็นคนที่กล้ารับผิดชอบแต่คุณต้องทำงานอย่างรอบคอบและการที่คุณตัดสินใจมันก็จะง่ายแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่กล้าตัดสินใจก็เพราะว่าไม่ได้ศึกษาเรื่องนั้นดีๆอย่างรอบคอบ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับฝึกอยากฝากทุกคนเลย นะฮะฝึกการตัดสินใจ โดยศึกษาข้อมูลต่างๆให้รอบคอบก่อนที่คุณจะตัดสินใจ แล้วจะทำให้ คุณทำงานง่ายลูกน้องก็ทำงานง่ายสวัสดีครับ